ให้คุณเอาไหมถามว่า หมาตัวนี้ดีไหมเขาก็เราก็ชมว่าสวยดีอ่ะ แล้วแกก็บอกว่า ให้คุณเอาไหม บอกทำไมถึงให้เราก็ถามว่าทำไมถึงให้ถ้ามันออกน่ารักอ่ะเขาบอกว่าฉันเลี้ยงไม่ได้อ่ะเพราะว่า ฉันเป็นร้านค้าใครเข้ามาดูของมันก็จะกัด เราก็เลยเอาขึ้นรถตุ๊กๆมา เขาใส่กระสอบให้ด้วยนะคะเขากลัวมันจะหนีอ่ะมาถึงบ้านก็ เขาก็ลงอ่ะแล้วก็เปิดกระสอบออกแล้วเขาก็เดินเขาไม่ได้มีท่าว่าเขาอยากจะกลับบ้านด้วยเลยไม่มีอ่ะเขาก็เดินดมรอบบ้านแล้วเขาก็อยู่ไม่ว่าอะไรก็ตั้งแต่วันนั้นก็อยู่ด้วยกันหมานะคะไม่ได้กลัวหนีหรือกลัวอะไรเลยค่ะ ก็ตอนที่นั่งรถสองแถวเนี่ยค่ะที่ขึ้นรถสองแถวมาแล้วมันนั่งคันเดียวกันกับทหารเรือเขา เสร็จแล้ว ก็จ้องมองดูทหารเรือนั่นน่ะ ไม่เลิกลาดูตั้งแต่หมวกลงมาไล่มาจนถึงรองเท้าแล้วก็ดูจากรองเท้าขึ้นไปหาหมวกอย่างเงี้ยค่ะวนไปวนมาไม่รู้กี่สิบเที่ยวก็ไม่เข้าใจอะ <laughs> เสร็จแล้วพอถึงตอนที่เรา ลงก่อนเขานะคะเราลงมาก็ถึงจะมาถามกันเนี่ยว่าค่ะว่าเป็นยังไงถึงดูเขามากนะคะคือหมาตัวนี้ชอบมองหน้าคน ไม่มีหลบอะธรรมดาหมาเนี่ยนะคะเราสังเกตดูหมาตามถนนนู่นน่ะเราไปจ้องมันที่มันไม่จ้องกับเรานะหลบตาก็นี่ค่ะก็นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยแล้วก็บอกว่า ตะกี้เราไปจ้องก็ทำไมนะนั่งอยู่รถเราไปจ้องก็ทำไม เราเคยเป็นทหารเรือเหรอ เขาได้ส่งมือให้นะเขาเป็นทหารเรือ แล้วก็เป็นนายพลด้วย ที่จริงเราไม่ค่อยจะเชื่อหรอกนะคะพอพูดถึงนาวาเอกใช่ไหม เขาก็นั่งเฉยทำให้ไม่ชี้แหมเราก็หันหน้าไปทางอื่นแล้วนะ ถ้ามันจะเป็นนายพลหรือไง <laughs> มันชักไม่เชื่อค่ะ เอ๊ะถ้ามันจะเป็นนายพลเนี่ยเสร็จแล้ว ก็พูดไปงั้นแต่มันยกมือส่งไงเนี่ยเอายกมือส่งแล้วก็เลยเอ๊ะถ้ามันเอาจริงว่างั้นนะ พลตรีเหรอ เขาก็รับว่าใช่พลตรีนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ได้เอาแค่นั้นเราก็วนไปเดี๋ยวไปตั้งต้นตั้งแต่พลทหารขึ้นมาทีเดียวนะคะในเรือในร้อยอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็ไม่เอาอ่ะจะเอานายพลค่ะนายพลตรีทุกทีไปนะคะถ้าเป็นนายพลก็ต้องเป็นเจ้ากรมอ่ะตั้งแต่พลตรีพลโทอะไรเนี่ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กรมใหญ่เราก็ถามว่าเป็นเจ้ากรมเปล่าเขาบอกเป็นนะคะเป็นเจ้ากรมแล้วก็ กรมอะไรนะคะก็ไล่มาลูกสาวเขาช่างถามอ่ะเขาไปเอามาหมดเลย กรมกี่กรมของทหารเรือนะคะเอามาเรียกเอามาถามที ทุกครั้งก็เขาก็ไม่ตอบเขาก็เฉยไป ผลที่สุดมันก็หมดแล้วเขาบอกว่านี่ ที่นี่เหลือกรมเดียวนะกรมสุดท้ายละกรมพลาธิการเนี่ยนะคะถ้าเผื่อว่าไม่ใช่นะก็หมดพุงแล้วไม่รู้เอาที่ไหน บอกใช่ไหมกรมพลาธิการยกมือส่งเลยค่ะทีนี้ นั่นแหละกรมสุดท้ายที่เขาถามอ่ะเพราะว่าตอนที่เราซื้อของกลับมาบ้านต้องตรวจหมดนะคะก้มลงดมดูหมดทุกห่อทุกอะไรนะคะไม่ได้ต้องดูหมดเลยก็กรมพลาธิการเขาเป็นผู้จัดการไอ้เรื่องซื้อเรื่องหาอะไรของทหารเรือเนี่ยนะคะเขาต้องเป็นคนจัดแจงต้องเป็นคนดูแลหมดเพราะฉะนั้นเราก็ติดนิสัยอ่ะ นี่ก็มาเป็นหมาก็ยังอย่างนั้นอยู่เขายังตรวจของอยู่ นี่เราก็ไปถามทหารเรือเขาแหละ ตอนนั้นรู้จักทหารเรือคนหนึ่ง คือเราเป็นแฟนหนังสือเขาแหละเขาเขียนหนังสือนะคะเสร็จแล้วก็ เราก็อ่านเขาอ่ะเสร็จแล้วเราก็ติดต่อเขาบอกอยากจะรู้ว่าเจ้ากรมทหารพลาธิการเนี่ย ขอรู้ตั้งแต่ต้นมาจนทั้งถึงสุดท้ายอ่ะนะคะช่วยจดมาให้หน่อยเถอะชื่อนะคะจดชื่อมาให้หน่อยแล้วก็มาดูมาค่ะ เรียงกันอันไหนที่ใกล้เคียงกับที่พระหูตั้งเขาตายอ่ะนะคะ ปี11เขาตายนะคะแล้วก็แล้วตอนที่เขามาเกิดใหม่เนี่ยมันประมาณปี13และปี114เนี่ยที่มาอยู่กับเรานะคะไอ้ระหว่างปี11กับปี13เนี่ยมันตั้งปีกว่า2ปีเนี่ยแล้วไปไหนอ่ะ ก็เลยถึงได้ไปถามหลวงพ่อนะคะว่าไปไหนแล้วหลวงพ่อบอกเนี่ยเป็น สัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกาย แล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ถ้าเผื่อคนเอาไปเป็นตัวอย่างชีวิตมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าคนที่ไม่เอาเนี่ยนะคะมันก็ยากเหมือนกันนะเพราะเขาไม่ต้องการนะคะเขาไม่ต้องการรู้ว่าเวียนว่ายตายเกิดทำไมนะคะ เขาไม่เข้าใจอ่ะ ก็จะบอกไม่เข้าใจว่าทำไมสอนศาสนาพุทธและทำไมจะต้องบอกว่าเวียนว่ายตายเกิดเขาบอกมันคล้ายๆคนละเรื่องกันล่ะ พูดธรรมะก็ธรรมะสิใช่ไหมฮะจะรีศีลห้าศีลแปดอะไรก็ว่าไปทำไมจะต้องบอกว่าเราเกิดเป็นอย่างนั้นเกิดเป็นอย่างนี้เขาไม่เข้าใจว่าจะต้องบอกทำไมจะต้องมีเทวดานางฟ้าเขาไม่เข้าใจ คนเรามันไม่ได้เกิดชาติเดียวมันเกิดหลายชาติทำไมเราถึงได้เจอปัญหาแบบนี้ เพราะว่าเราทำกันมาเองใช่ไหมคะที่สุดนั่นมันคือเราทำมาเองก็ทำให้เราระวังตัวขึ้นชอบทำอะไรที่มันเสี่ยงๆไปเดี๋ยวเกิดกลับมาเป็นหมาอีกก็แย่